เพื่อนเบิ่งดูนี่ เพิ่นมาหาเกสรนี่ จากบัวนะคะ เพื่อนๆ นี่ เบิ่งป้าจ๋าให้เบิ่งนี่ ชัดแจ๋วมากค่ะ ครอบชิด รอบชิดติดเลย ตามติดชีวิต ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ยายจ๋า ขอบคุณนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามมากๆ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกสามสี่ดอกเนาะค่ะเพื่อนๆ นี่ ป้าจ๋าพามาเบิ่ง นี่นะคะ นี่นะคะ ดอกบัวงามๆ ค่ะ ดอกบัวงามๆ นะคะเพื่อนๆ ไปละ ไปค่ะ ไปเบิ่งกัน สวยงามแท้ๆ สะออน สวยงามมากนะคะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ สวยงามอีหลีนะคะ ขาวอม